เพชรสีน้ำเงิน ครับผม ลูก
รู้ว่า
สีน้ำเงินนะน้องแก้มเชิญครับ
สำหรับพี่เต้ยแล้วก็พี่ต้นตาลนะคะ คือเป็นคนที่เก่งมากๆทั้งคู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรอบนี้หรือว่ารอบไหน คือจะเห็นได้ว่าพี่เขาตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับทุกโชว์มากๆ เวลาที่ขึ้นไปร้องก็คือไม่ผิดหวังเลยสำหรับโชว์ออกมานะคะ ก็คือเก่งมากๆค่ะ
สาวๆหน่อยน้องแก้ม
คือไม่มีคำไหนจะพูดเลยค่ะ นอกจากคำว่า พี่เบลโคตรสุดยอดเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มานั่งรับชมโชว์เมื่อกี้ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ครับ เงินนะฮะ64คะแนน แล้ว